ฉันนั่งอยู่ข้างหน้าต่างมองทะเลสาบที่นิ่งสงบข้างนอกอย่างว่างเปล่า และอยู่ๆฉันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอลอยตัวอย่างช้าๆผ่านหมอกชุดสีขาวของเธอลอยไปตามลม ผมของเธอลากยาวเหมือนผ้าไหม เดี๋ยวดูเหมือนเธอยังไม่รู้สึกตัวนะ และข้างหน้าก็มีทะเลสาบ ฉันกระโดดจากหน้าต่างวิ่งเร็วแทบบ้าไปบนพื้นหญ้าที่เย็นเฉียบ เฮ้ย เดี๋ยว ฉันคว้าเธอทันเวลา ดึงเธอกลับมาจากขอบ รู้เลยว่าเธอกำลังเดินละเมอ ไง ฉันวี อายุ สิบหก ปี ครอบครัวฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่ซึ่งห่างไกลจนแม้แต่ Google Map ก็ยอมแพ้ บ้านริมทะเลสาบ ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีสัญญาณมือถือ พ่อแม่เรียกที่นี่ว่าสถานที่ฟื้นฟูจิตวิญญาณ ส่วนฉันเรียกว่าการเนรเทศดิจิทัล แล้วมันก็เกิดขึ้น ฉันเพิ่งดึงผู้หญิงคนนั้นออกจากทะเลสาบ และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาดูงุนงงสุดๆอ้าวพระเจ้า อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ผู้หญิงคนนี้ไปเจออะไรมาบ้างเนี่ย ฉันไม่สามารถทิ้งเธอแบบนั้นได้ เลยพาเธอกลับไปที่บ้าน เธอชื่อเท็ดอายุเท่ากับฉัน และดูเหมือนว่าเธอเป็นโรคละเมอหลับตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี โดยปกติเธอจะหาทางกลับเองได้ แต่คืนนี้ก็เกิดเรื่องขึ้น ดึกแล้ว คืนนี้อยู่ที่นี่ก็ได้ ฉันจะเฝ้ายามจนถึงเช้าเอง ขอบคุณนะ โชคดีที่คืนนั้นผ่านไปอย่างสงบ เช้าวันรุ่งขึ้นเท็ดกลับบ้าน ฉันคิดว่ามันคงจบแค่นั้น แต่ราวเที่ยงคืนก็มีคนเคาะประตูบ้านฉัน เท็ดอีกแล้วเหรอ ยังคงเดินละเมอ เข้ามาในบ้านเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ และนั่นก็เกิดขึ้นหลายคืนติดต่อกัน อย่างน้อยทุกครั้งที่เธอตื่นเราก็จะนั่งคุยกันจนดึก เธอเล่าให้ฉันฟังถึงโลกที่หรูหราที่เธอใช้ชีวิตอยู่ และเซนต์คาราเบล โรงเรียนหญิงล้วนหรูหราที่เธอเรียน ฟังดูเหมือนความฝันเลย เธอจะต้องชอบที่นั่นแน่ เออและฉันเอาของมาให้เธอด้วยทาดาสร้อยข้อมือมิตรภาพ มันน่ารักมากเลย เธอคือของขวัญที่น่ารักที่สุดที่จักรวาลเคยส่งมาให้ฉันเลย แต่นี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เท็ดมาเยี่ยม บ้านริมทะเลสาบรู้สึกว่างเปล่าและหนาวอีกครั้ง ฉันนั่งอยู่ที่หน้าต่างจ้องมองไปที่ทะเลสาบ ในขณะที่พ่อแม่เริ่มมองฉันด้วยสายตากังวล เดี๋ยว ถ้าฉันรอให้เท็ดมาหาฉันไม่ได้ งั้นฉันจะไปหาเธอเอง ฉันสมัครเข้าเรียนที่เซนต์คาราเบล และโชคดีที่พ่อแม่ก็เห็นดีด้วย เมื่อฉันก้าวผ่านประตูสูงของเซนต์คาราเบล หัวใจฉันเต้นแรง จากนั้นฉันก็เห็นเงาที่คุ้นเคยในชุดเดรสสีงาช้าง ลอนผมนุ่มๆ และแววของกำไลมิตรภาพของเรา เท็ด เท็ด ฉันเอง วี เธอหันมา ไม่ใช่เท็ด ฉันแทบไม่มีโอกาสตอบสนองก่อนที่สาวอีกห้าคนจะเดินผ่านมา ผมของพวกเธอเสื้อผ้า แม้กระทั่งกำไลของทุกอย่างดูเหมือนเท็ดเป๊ะ แค่เป็นใครอ่ะแค่ถามหาเท็ดทำไม มีเรื่องอะไรกับเธอเหรอ เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันคิดถึงเท็ดจนเห็นเธอไปหมดทุกที่เลยหรือไง ฉันตกใจวิ่งเข้าไปในห้องน้ำหญิง แล้วก็ชนเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเท็ดเลย ฮะขอบคุณพระเจ้า ฉันยังไม่เสียสติ ใช่ เข้าใจเลยวันแรกที่นี่บ้าบิ่นมาก ทุกคนคลั่งไคล้เท็ดเลอแคร์กันหมดอ๋อฉันชื่อลานี่นะ เดี๋ยวก่อนนะเธอกำลังพูดถึงเท็ดเพื่อนของฉันใช่ไหมจนกระทั่งมื้อเที่ยงฉันถึงได้เห็นเท็ดตัวจริงท่ามกลางกลุ่มโคลนนิ่ง และฉันจะบอกให้นะว่าตอนที่เธอเห็นฉันแล้วเธอได้สว่างขึ้นแบบนั้น คุ้มค่าที่ตามหาเลยล่ะ แต่แล้วทุกสายตาในโรงอาหารต่างหันมามองพวกเราพร้อมกันทันที ความอึดอัดเริ่มกระจาย แต่เท็ดก็กลับไปกินอาหารต่อ ฉันก็พยายามทำตัวปกติกรอกถั่วเข้าไปในปากเหมือนคนทั่วไปจนกระทั่งเท็ดเริ่มหยิบถั่วใส่ส้อมทีละเม็ดทีละเม็ด แล้วค่อยๆยกขึ้นปาก เอ่อ อะไรเนี่ย แล้วรอบตัวเราทุกคนเริ่มเคาะส้อมตามทั่วทั้งโรงอาหารลอกเลียนทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ทุกอย่างตรงเป๊ะ จริงจังสุดๆ และบอกเลยนะ มันโคตรตลกเลย หลังมื้อเที่ยงเท็ดหยุดกึกที่ประตูทำท่าสะบัดผมแบบดราม่ามากๆ ก่อนที่จะออกไปจากที่นั่น จากนั้นนักเรียนก็เริ่มต่อแถวยาวอย่างเป็นระเบียบสะบัดผมซ้ำไปซ้ำมาแบบเหมือนฝึกซ้อมกันมาแล้วจริงๆ บ่ายนั้นเท็ดทำกระเป๋าดีไซเนอร์หล่นพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจ นักเรียนคนอื่นๆก็ทำตามทันที เธอก้มตัวลงและสะบัดผมแบบคลาสสิกเพื่อหยิบของขึ้นมาและฉันสาบานได้ ทุกคนก็ทำท่าเดียวกัน เท็ดดูหมดแรงจริงๆ เธอพึมพำอะไรบางอย่างและเดินจากไป ขณะที่ฝูงชนรีบตามหลังมา ฉันต้องเอามือปิดปาก นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยถ้าหัวเราะอะไรอ่ะ ใส่ชุดนั้นเดินกับเท็ดเหรอ ยี จริงๆนะ เธอไม่สมควรจะเป็นเพื่อนกับเท็ดด้วยซ้ำอ่ะ ให้ตาย อย่างน้อยเธอก็เป็นตัวของตัวเองต่างจากพวกขี้ก๊อปอย่างพวกเธอ ถ้าเธอรักต้นฉบับขนาดนั้น ก็ไปตามเธอให้ถูกต้องซะสิ ชิวชิวเออ ขอบใจนะ แต่ถามจริงพวกเขาเป็นอะไรกันเหรอ เธอไม่รู้จริงๆเหรอ ฉันส่ายหัว และลานี่มองฉันเหมือนฉันไม่เคยใช้ Wi-Fi มาก่อน เท็ดเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ธรรมดานะ เธอคือไอคอนของ Gen Z เอ่อ ของใครนะ ทั้งโรงเรียนนี้ และแทบทุกคนในวัยเดียวกันแบบเรา เท็ดคือหน้าตาขององเดรลูเซียน แบรนด์หรูที่แม่ฉันทำ พี อาร์ ให้ ทุกคนที่นี่ก็เลยใส่ดีไซน์ของเขา ที่นี่ทุกคนอยากเป็นเหมือนกับเท็ด โอ้แบบนั้นเอง เรื่องอีกในก็คือถ้าฉันอยากถูกมองว่าเป็นเพื่อนของเท็ด ฉันต้องทำให้เชื่อว่าฉันเข้ากับโลกของเธอได้ แปลว่าถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนลุคสุดพลัง ฉันลากเท็ดที่ดูเบื่อหน่ายตรงไปที่ร้านหลักขององเดรลูเซียน เธอใช้เวลาไม่ถึง สาม นาทีในการหยิบชุดที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบจากคอลเลกชันใหม่มาสองชุด ฉันลองใส่แล้วรู้สึกทึ่งมากจนกระทั่งได้เห็นป้ายราคาจำนวนศูนย์บนราคานี้มันพุ่งเหมือนพายุหิมะในนิวยอร์กเลย เฮ้ย เธอกำลังช็อปอยู่เหรอ ฉันมีโค้ดส่วนลดครอบครัวพนักงานด้วยนะ ขอให้เธอเจริญเจริญ อีกครั้งที่ลานี่ช่วยชีวิตฉันไว้ วันต่อมาเธอกับฉันเดินเข้าทางเดินพร้อมจับมือกัน ทุกคู่สายตาหันมองพวกเรา เต็มไปด้วยความชื่นชม จากนั้นทุกคนก็เริ่มจับคู่กันและกระโดดเข้าสู่เทรนด์ใหม่ทันที เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองคู่ควรข้างเท็ดจริง ๆ แต่ไม่กี่วันต่อมาองเดรลูเซียนปล่อยคอลเลกชันใหม่ล่าสุดพร้อมกระเป๋าและเครื่องประดับสุดพิเศษ แน่นอนเท็ดโชว์ทุกอย่างเหมือนเป็นตัวละครหลักในเกมแฟชั่นเรียลไทม์ และทุกคนก็ลอกเลียนแบบเธอในไม่กี่วินาที ฉันไม่ยอมล้าหลัง ไม่ได้ ดังนั้นฉันเลยส่งข้อความหาลานี่เพื่อขอโค้ดส่วนลดเพิ่ม ครั้งที่สามครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าฉันคิดว่าเธอควรแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้แล้ว มือของฉันเย็นเฉียบ สมองของฉันก็ลอยไปหมด ฉันไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว ฉันเลยไปออนไลน์ เจอเว็บไซต์ลอกเลียนแบบที่มีชุดเหมือนกับ lookbook ของเท็ดแล้วคลิกซื้อ ไม่นานก็มีพัสดุมาส่ง แค่เห็นว่าชุดมันดูเหมือนก็พอแล้วใช่ไหมะแต่วันนั้นหลังจากเรียนพละ ฉันเปิดล็อกเกอร์แล้วเห็น ชุดใหม่เอี่ยมเซ็ตเต็มๆจากองเดรลูเซียน และข้างๆมันมีโน้ตเล็กๆพับไว้ หยุดใช้ของปลอม ถ้าคนอื่นรู้เข้า มันจะอับอายสุดๆ จากที่ฉันยืนนิ่งตรงนั้น ข้างตู้ล็อกเกอร์ของฉันมีชุดปลอมของฉันที่ถูกทิ้งไว้ราวกับเศษผ้าสกปรก อกของฉันร้อนเผา ฉันคว้าชุดดีไซเนอร์และพุ่งออกไปหาเท็ดทันทีเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เธออับอายในตัวฉันหรืออะไรอะวีเดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่ ไม่ ฉันรู้ว่าฉันใช้ของปลอม แต่เรื่องนั้นมันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันแค่อยากถูกมองว่าเป็นเพื่อนเธอเท่านั้นเอง แต่เธอ เธอไม่มีทางเข้าใจฉันหรอก ฉันหันหลังและเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับไปมองเลยสักนิด ไม่อีกแล้ว สุดสัปดาห์นั้นฉันไปที่บ้านของลานี่พร้อมกล่องขนมปังและคำขอโทษอย่างจริงใจ เธอดูไม่โกรธแล้ว แค่ยิ้มและให้ฉันเข้าไป โทรทัศน์ถูกเปิดอยู่และมีพาดหัวข่าวด่วนปรากฏอยู่บนหน้าจอ นางแบบเท็ดเลอแคลร์ยกเลิกการถ่ายแบบต่อเนื่องเพราะสุขภาพของเธอ เรื่องนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจเพราะถือว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ มีข่าวลือว่าองเดรลูเซียนอาจยกเลิกสัญญากับเธอ เดี๋ยวเท็ดป่วยเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย แม่ของฉันบอกว่าเท็ดเริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบขวบ สปอนเซอร์และแคมเปญของแบรนด์ต่างๆ เธอต้องผ่านการออดิชั่นมากมายจนสุดท้ายได้เป็นนางแบบขององเดรลูเซียน และตอนนี้แค่เพราะเธอป่วย พวกเขาก็พร้อมจะไล่เธอออกเหรอ ความหนาวลงมาที่กระดูกสันหลังของฉัน จากนั้นฉันก็เข้าใจ เพื่อนของ brand ambassador จะถูกจับได้ว่าใส่ของปลอมพวกนั้นได้ยังไง ฉันเข้าใจผิดทั้งหมด คืนวันนั้นฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดและไปหาเท็ด เท็ด เธอโอเคไหม เธอมองขึ้นตกใจชั่วครู่และพยักหน้า ฉันได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นกับแบรนด์แล้ว และฉันขอโทษที่เข้าใจเธอผิด และสิ่งเลวร้ายที่ฉันพูด ไม่เป็นไร ฉันแค่ ฉันไม่เคยอยากให้เธอรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นเพื่อนฉัน ฉันชอบวีที่เป็นตัวเอง ใครจะสนว่าคนอื่นจะคิดยังไง ใช่ ถูกของเธอ แต่จริง ๆ แล้วมีบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้บอกเธอ อะไรเหรอ จริง ๆ แล้ว ฉันเกลียดที่ทุกคนคอยเลียนแบบฉันอยู่ตลอด มันเหนื่อยมาก เขาคอยสังเกตทุกการกระทำทุกสิ่งเล็ก ๆ ที่ฉันทำ ฉันแทบจะอยู่แบบปกติไม่ได้แล้ววี ฉันมองเธอและเท็ดที่สวยสง่าไร้ที่ติที่ฉันคุ้นเคยได้หายไปแล้ว แทนที่เธอคือแค่เด็กสาวที่เหนื่อยล้าและท่วมท้น เหมือนครั้งแรกที่เราพบกันริมทะเลสาบ มันจะไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอจบมันเอง ยังไง แค่เชื่อฉัน ทันทีที่เท็ดหายดีแผนของเราก็เริ่มขึ้น ในชั้นเรียนวิเคราะห์หนังเธอเผลอหลับเหมือนที่วางแผนไว้ ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็เริ่มเดินละเมอ ทั้งชั้นเรียนต่างตะลึงอ่าเธอโอเคไหม นี่คือเทรนด์ใหม่หรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่าอะใช่แน่เร็วทำตามเธอเร็ว และทันใดนั้นทั้งชั้นเรียนก็กระโดดตามเธอลงไปตามทางเดินเหมือนกับรถไฟฉึกฉัก ทุกมุมที่เลี้ยวก็มีคนทำตามเพิ่มเรื่อยๆ ฉันอยู่ใกล้ๆเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่สะดุดหรือชนอะไร จุดแรกที่เท็ดแวะคือโรงอาหาร เธอคว้าขวดน้ำและสาดไปที่เด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างหลัง ทุกคนหยุดชะงัก และพวกเขาก็เลียนแบบเหมือนเธอเป๊ะ น้ำกระจายไปทั่ว ตกใส่ทุกคนเหมือนเอฟเฟกต์โดมิโน นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันไม่รู้แค่ทำไปเถอะนะฉันกัดแขนเสื้อของตัวเองตัวสั่นด้วยเสียงหัวเราะเงียบๆ จากนั้นเท็ดก็พุ่งตรงไปที่ล็อกเกอร์กระแทกประตูเสียงดังและโยนเอกสารกองใหญ่ขึ้นเหนือฟ้าเหมือนพายุขนมกระดาษ ฝูงชนล่ะยังคงเลียนแบบอยู่ <laughs> เอกสารปลิวว่อนไปทั่วติดตามเสื้อผ้าที่เปียกโชกของพวกเธอ ตอนนั้นเองครูใหญ่ก็ปรากฏตัว เธอหน้าแดงเถือกด้วยความโกรธ แต่เท็ดก็ยืนตรงหน้าเธออย่างสงบนิ่ง เออนี่มันดูไปไกลเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องหยุดเธอเดี๋ยวนี้ ไม่ มันเสี่ยงเกินไป อยู่ๆเท็ดก็บีบแก้มครูใหญ่แล้ววาดลวดลายลงไปบนใบหน้าเธอ ผู้หญิงคนนั้นถึงกับงงจนพูดอะไรไม่ออก ฝูงชนก็แข็งทื่อ ไม่มีใครกล้าทำตาม ใช่ ถึงเวลาสรุปแล้ว พอเท็ดเอื้อมไปหยิบถ้วยรางวัลของโรงเรียน ฉันก็รีบวิ่งไป ไม่เป็นไรแล้ว มากับฉัน ทางนี้ หลังจากที่ฉันทำให้เธอสงบลงได้ ฉันก็อธิบายทุกอย่าง ทั้งโรงเรียนตกใจไปหมด ปรากฏว่าผู้หญิงที่ทุกคนยกย่องว่า perfect ก็เป็นคนเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละ จะ perfect หรือไม่ก็ตาม การเลียนแบบกันจะทำให้พวกเธอไม่เหลืออะไรนอกจากเป็นโคลนผี ตั้งแต่วันนี้เรื่องไร้สาระที่จะหมดไป และพวกเธอทุกคนถูกกักบริเวณ ใช่ พวกเธอสองคนด้วย วีและเท็ดเพราะเริ่มเรื่องนี้ ว้าว ก็ถือว่ายุติธรรม อย่างน้อยกระแสโคลนนิ่งก็จบลงสักที วันถัดมาในห้องกักบริเวณ พวกเราทุกคนมารวมกันในห้องกลางในสภาพตัวเอง พวกเธอมาขอโทษทีละคน สำนึกในความคลั่งไคล้เท็ดอย่างสุดโต่งทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เธอไม่เคยร้องขอ เท็ดยิ้มและรับคำขอโทษ เธอดูเบาขึ้นจริง ๆ เหมือนกับว่าน้ำหนักได้ถูกยกออกไป และเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ นั่นทำให้เราเป็นเพื่อนกัน กลุ่มเล็กๆ ที่แปลกประหลาดและไม่เข้ากัน บกพร่องบ้าง แต่แท้จริงทุกประการ ฉันมองไปรอบๆ และเห็นขนมเค้กชิ้นสุดท้ายบนจาน มันต้องเป็นของฉัน แต่เพียงแค่ฉันจะกัดมัน มีคนฉกมันจากมือของฉันไปทันที ฉันจึงหันไปพบว่าเป็นลูกสาวที่เอาแต่ใจของผู้จัดการบริษัท ฉันหยิบมันก่อนนะ เอาคืนมา ไม่เลยพ่อของฉันไม่เคยจัดงานปาร์ตี้ที่นี่ ดังนั้นทุกอย่างที่นี่เป็นของฉัน เราไม่มีใครยอมใคร จากนั้นพ่อของฉันก็มาและดึงมือของฉันออกจากขนม วันนั้นไม่ใช่เรื่องขนมที่ทำให้ฉันเจ็บใจ แต่เป็นการสูญเสียการปกป้องที่ฉันคิดว่ามี เฮ้ยฉันซาร่า ฉันอาศัยอยู่แคลิฟอร์เนียกับแม่และพ่อ ทุกคนบอกว่าพ่อใจดีและช่วยเหลือ แต่หลังประตูเขาคือคนอีกคน เขาชอบสั่งการและควบคุมทุกอย่างที่บ้าน เขาตัดสินใจทั้งหมด ไม่เคยถามแม่หรือฉันเลย
พ่อเป็นหัวหน้าบ้านหลังนี้ ดังนั้นพ่อจึงตัดสินใจทุกอย่าง ลูกและแม่ก็แค่เชื่อฟังพ่อ
ทุกครั้งที่แม่หรือฉันทะเลาะกับคนอื่น พ่อจะเข้าข้างพวกเขาก่อนเสมอและตำหนิเราราวกับว่าศักดิ์ศรีของเขาสำคัญกว่าพวกเรา วันหนึ่งฉันได้รับข่าวที่ดีที่สุด ฉันได้เข้าศึกษาในโปรแกรมการออกแบบแฟชั่นชั้นนำที่ฝรั่งเศส ฉันกำจดหมายนั่นแล้ววิ่งเข้าบ้านเพื่อบอกแม่ ตั้งใจเรียนให้ดีนะลูกรัก ไม่ต้องห่วงเราเก็บเงินสำหรับเรียนมหาลัยให้ลูกแล้ว ทันใดนั้นพ่อก็เดินเข้ามาดูตื่นเต้นเหมือนเพิ่งถูกรางวัลแจ็คพอต
พ่อเพิ่งตัดสินใจเปิดบริษัทกับเพื่อนของพ่อ
แต่นั่นต้องใช้เงินเยอะมากนะ คุณไปเอาเงินมาจากไหน
เรามีเงินเก็บไม่ใช่เหรอ ผมใช้มันทั้งหมดเลย
คำพูดของเขากระแทกฉันเหมือนเสียงฟ้าผ่านั่นมันค่าเทอมของซาร่า ถ้าธุรกิจมันไม่ดีล่ะ
คุณจะรู้อะไร ผมเป็นคนตัดสินใจที่นี่
ฉันไม่สามารถทนได้ เขาทิ้งความฝันของฉันเหมือนมันไม่มีค่าอะไรเลยพ่อไม่เคยแคร์แม่หรือหนูเลย ซาร่ากับฉันจะย้ายออกไป
ดี ผมก็อยากจะเห็นว่าแม่บ้านกับสาววัยรุ่นจะอยู่รอดได้ยังไงโดยไม่มีผม
หนูจะหาเงินเรียนเอง หนูจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราอยู่ได้ดีโดยไม่มีพ่อ แม่กับฉันย้ายเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ด้วยความสามารถด้านแฟชั่นของฉัน ฉันบอกแม่ว่าเราสามารถเปิดบูติกได้ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันยังงงงวยอยู่ เมื่อแม่อธิบายแผนธุรกิจที่มีรายละเอียดตั้งแต่ต้นทุนไปจนถึงลูกค้า แม่ แม่เซอร์ไพรส์หนูมากเลยนะคะ จริงๆ แล้วแม่เรียนจบด้านธุรกิจด้วยคะแนนสูงสุด แต่หลังจากแต่งงานกับพ่อเขาบอกให้แม่อยู่บ้าน ปริญญาของแม่ก็เลยหยุดอยู่แค่นั้น ไม่อีกแล้วค่ะ โชว์สิ่งที่แม่มีออกมา ไม่มีใครให้แม่อยู่ข้างหลังอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในตอนแรกการหาร้านเป็นเรื่องยาก เราค้นหาทั่วทั้งเมือง แต่ทุกๆที่ที่เราชอบก็เต็มแล้ว จากนั้นก็ไม่มีเวิร์กช็อปไหนรับคำออเดอร์เล็กๆของเราได้ แม่กับฉันเดินออกจากเวิร์กช็อปที่สามในวันนั้นรู้สึกเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ เดี๋ยวเราก็เจอที่อื่น
งั้นความฝันเล็กๆของพวกคุณก็คือไม่รอดใช่ไหมฮะ
และที่นั่นพ่อก็ปรากฏตัวขึ้นยิ้มแย้มราวกับว่าเขาเป็นเจ้าของโลกนี้
การลงทุนของผมกำลังไปได้ด้วยดี ถ้าพวกคุณทั้งสองคนเสียใจก็ขอโทษผม แล้วผมจะให้อภัย
ไม่มีทาง
พวกโง่ดื้อด้านแล้วจะเสียใจทีหลัง
วันหนึ่งขณะที่ฉันออกล่าเวิร์กช็อปอีกแห่ง ฉันได้ยินเสียงใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นข้างหน้า โอ้ไม่ โค้ทของฉัน ฉันเห็นคุณผู้หญิงที่หรูหราคนนี้ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ด้านหลังของเสื้อโค้ทหรูหรานี้นำไปติดอยู่กับตะปูที่โผล่ออกมาจากม้านั่ง รอยขาดดูแย่มาก เธอต้องการความช่วยเหลือ หนูช่วยได้ค่ะ รอแป๊บนะคะ ฉันวิ่งเข้าไปในร้านเล็กๆที่มุมถนน หยิบกรรไกรและชุดเย็บผ้ามา ฉันตัดขอบที่ขาด และแก้ปกขนเฟอร์ให้ดีขึ้น และยังเอาเนื้อผ้าที่เหลือมาตัดเป็นเข็มขัดน่ารัก เพื่อรัดทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง เมื่อเสร็จแล้วเสื้อโค้ทของเธอก็ดูแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง และดูเจ๋งขึ้นมาก นี่ดีกว่าโค้ทเก่าของฉันอีก ขอบคุณมากเลยนะ ฉันจะตอบแทนหนูได้ยังไง ตอนนั้นมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวฉัน โอ้ไม่เป็นไรค่ะ คุณเพิ่งให้ไอเดียที่ดีสุดๆกับหนูเลย ฉันขอบคุณเธอและวิ่งตรงกลับบ้าน ฉันแค่อยากช่วยเธอ แต่ชั่วขณะนั้นมันเปลี่ยนเส้นทางอาชีพของฉันทั้งหมด แฟชั่นปรับแต่งเหรอ ใช่ค่ะ แทนที่จะลองขายของใหม่ หนูจะเอาเสื้อผ้าเก่ามาออกแบบใหม่จากศูนย์ เราไม่ต้องใช้โรงงานเลย เดี๋ยวจะประหยัดได้มากเลย ฉันหยิบเสื้อผ้าเก่าบางชุดของฉันมาใช้เป็นตัวอย่าง แม่โพสต์ข้อความลงสื่อโซเชียลเพื่อแพร่กระจายข่าว ไม่นานเราก็ได้รับคำสั่งซื้อแรก เย่ เพื่อเติบโตเร็วขึ้น แม่แนะนำให้ฉันเสนอแนวคิดของฉันในโปรแกรมนักลงทุน ที่สถานที่จัดงานฉันเจอกับพ่อทันที เขาก็อยู่ที่นั่นเช่นกันเพื่อเสนอบริษัทของเขาสำหรับการลงทุน
ยอมแพ้เถอะซาร่า ลูกสู้พ่อไม่ได้หรอก
หนูเชื่อตัวเองค่ะ ทันใดนั้นนักลงทุนก็เดินเข้ามากรามของฉันแทบจะหลุดลงไปที่พื้น เธอคือเลดี้เฮเลน คนเดียวกับที่ฉันช่วยซ่อมชุดโค้ท พ่อฉันลุกขึ้นมาพูดก่อน
ผมโทมัส ผู้ก่อตั้งเทคเนส เราเพิ่งเริ่มต้นแต่มีศักยภาพมาก ผมหวังว่าคุณเฮเลนจะเลือกเรานะครับ เราสามารถนำบริษัทนี้ไปสู่จุดสูงสุดได้
เขาพูดโอ้อวดเกี่ยวกับตัวเลขจำนวนมาก คุณเฮเลนดูจะประทับใจ ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย จากนั้นก็ถึงตาฉัน ฉันหยิบ crop top ที่ทำจากเสื้อเก่าของฉันออกมา ฉันซาร่า โครงการของฉันให้ชีวิตใหม่กับเสื้อผ้าเก่า ฉันเชื่อว่านี่จะเพิ่มมูลค่าใหม่ให้กับชิ้นส่วนที่ถูกลืมและช่วยโลกของเราค่ะ คุณโทมัส บริษัทของคุณน่าประทับใจและมีศักยภาพที่แข็งแกร่ง และซาร่าไอเดียของคุณก็ดีมากเช่นกัน แต่คุณยังต้องมีแผนที่ชัดเจนและวิสัยทัศน์ในระยะยาว ใจของฉันจม มันจบแล้วใช่ไหม แต่ฉันชื่นชมความคิดสร้างสรรค์และ passion ของคุณมาก ฉันเห็นแรงผลักดันของคุณ ด้วยการมีคนคอยชี้แนะ โครงการของคุณสามารถไปได้ไกล ดังนั้นฉันจะลงทุนในโครงการของซาร่า โอ้พระเจ้า ใจของฉันเหมือนจะระเบิด ทุกความพยายามดูเหมือนจะคุ้มค่าในทันที ใบหน้าของพ่อแดงก่ำเขาไม่พูดอะไรเลย แค่ออกไปอย่างโมโห ด้วยความช่วยเหลือจากคุณเฮเลน แม่และฉันกู้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ดีไซน์ของฉันถูกโปรโมทไปทั่ว มีลูกค้าใหม่เข้ามาทุกวัน แต่ฉันทำได้มากกว่าที่เคยฝันไว้ วันหนึ่งคุณเฮเลนเชิญแม่ฉันและฉันไปร่วมการประมูลการกุศลที่เธอจัด ฉันไม่คิดว่าพ่อจะมาด้วย แต่เขาก็มากับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเป็นตัวแทนบริษัทของเขา เมื่อเริ่มประมูลทุกครั้งที่แม่หรือฉันยกไม้ประมูล พ่อก็จะยกของเขาขึ้นมาเพียงเพื่อจะแข่งกับเราห้าหมื่นดอล
เจ็ดหมื่นดอลลาร์
แปดหมื่นดอล
หนึ่งแสนดอลลาร์ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับหนึ่งแสนครั้งที่หนึ่งหนึ่งแสนครั้งที่สองใครคุณโทมัสครับ
เขายังคงทำแบบนั้นต่อไปตลอดการประมูล เสนอเงินจำนวนมากขึ้นมาเพียงเพื่อทำให้เราอับอาย แต่ในเมื่อเขาไปเก็บของของเขา เพื่อนร่วมงานของเขาก็วิ่งมาหน้าซีดและกระซิบบางอย่างข้างหูของพ่อ หน้าของพ่อกลายเป็นสีขาวโพลน เขาเกือบจะล้มลง
ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้ยังไง
จากนั้นเขาก็วิ่งออกไปจากที่นั่น มีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แม่และฉันรีบไปที่บริษัทของพ่อและเจอเขาข้างนอก ถูกต้อนโดยกลุ่มเจ้าหนี้ แม้ว่าเขาจะได้สร้างความเจ็บปวดให้กับเรา แต่ฉันไม่สามารถอยู่เฉยๆและไม่ทำอะไรได้ ฉันหยิบโทรศัพท์ออกมา เปิดคลิปเสียงไซเรนตำรวจที่ดังสุดๆ กลุ่มอันธพาลตกใจ
มาตาวิ่งเลยพวก
พวกเขาแตกกระจายเร็วกว่าพิซซ่าฟรีที่งานปาร์ตี้ในวิทยาลัยอีก แม่และฉันวิ่งไปช่วยพ่อให้ลุกขึ้นและพาเขาเข้าไปข้างใน พ่อคะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
พ่อพ่อถูกเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดหลอกเขาหนีไปพร้อมเงินของบริษัททั้งหมดและทิ้งให้พ่อติดอยู่กับหนี้ก้อนโตในชื่อของพ่อเอง
แม่คะ บางทีเราน่าจะ แม่รู้ว่าลูกกำลังคิดอะไร โทมัส ฉันช่วยคุณจ่ายหนี้ได้ พ่อมองมาที่ฉันและแม่ด้วยความตะลึง จากนั้นเขาก็มองลงไปที่พื้นรู้สึกละอาย
ผมไม่สมควรได้รับความช่วยเหลือจากคุณผมควรจะฟังคุณตั้งแต่แรก
สิ่งที่เกิดมันก็เกิดไปแล้ว ฉันจะไม่เอามันขึ้นมาพูด ตอนนี้เราต้องจัดการกับความยุ่งเหยิงนี้ก่อน
ไม่ผมมันแย่มากความจริงก็คือคุณรู้อะไรไหมทำไมคุณถึงหาร้านหรือโรงงานไม่ได้มันคือผมเองผมไม่เพื่อนขัดขวางคุณผมแค่อยากให้คุณทั้งคู่ยอมแพ้แล้วก็กลับมา
คุณทำแบบนั้นทำไม
เพราะว่าผมรู้สึกตัวเล็กเสมอมาอยู่ข้างๆคุณคุณฉลาดสวยแข็งแกร่งการควบคุมคุณทำให้ผมรู้สึกไร้ค่าน้อยลงผมขอโทษ
จริงๆ แล้วตอนที่ฉันเห็นพ่อถูกเจ้าหนี้กดดัน อารมณ์โกรธของฉันก็หายไปหมด แต่แม่ เธอต้องใช้เวลาอีกหน่อย ตอนนี้ฉันยังให้อภัยคุณไม่ได้ แต่ฉันจะไม่ทิ้งให้คุณจัดการเรื่องนี้คนเดียว
ขอบคุณมากผมสาบานผมจะเปลี่ยนแปลงผมจะทำงานและคืนเงินให้คุณทุกบาททุกสตางค์เลยเฮ้ยผมย่างไก่เองคุณไปนั่งพักเถอะ
ขอร้องอย่า ครั้งที่แล้วคุณเกือบทำให้ไก่ทั้งตัวกลายเป็นถ่าน ฉันได้ยินว่าเขาโต้เถียงกันทันทีที่เดินเข้ามา พรุ่งนี้ฉันจะบินไปฝรั่งเศสเพื่อเรียน ดังนั้นคืนนี้ฉันชวนพ่อมาทานอาหารเย็นเพื่ออำลานิดหน่อย เขาเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้เขาใส่ใจแม่และฉันเป็นอันดับแรก เรื่องน่าสนใจคือเขายังพยายามเอาชนะใจแม่ เธอยังไม่ตอบรับ ยังพระพรุ่งนี้หนูจะเดินทางแล้ว พ่อคะ มาเยี่ยมและดูแลแม่ให้หนูทุกวันด้วยนะคะ โอเค
ตลอดไปลูกรัก
ฉันเหลือบมองไปที่แม่ เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยิ้ม ฉันรู้จักรอยยิ้มนี้ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมากเลย